สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้มีเทคนิค การขาย Elevator Pitch นะ มาฝากกัน Elevator Pitch คืออะไรนะครับ ถ้าคุณเป็นเซลล์ที่คร่ำหวอดมานานคงเคยได้ยินกันบ้าง ผมก็คิดว่าหลายๆ คนน่าจะไม่รู้จักนะคำนี้นะครับ Elevator ก็คือ lift ใช่ไหม Pitch ก็คือเหมือน pitch งานอะ pitch นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเปรียบได้กับการ pitch งานในลิฟต์ สมมติเจอลูกค้าอย่างเงี้ย เปรียบเทียบได้ง่ายคือลิฟต์อะ อาจจะมีเวลาอยู่ด้วยกันประมาณนาที2นาทีใช่ปะก่อนจากกัน ดังนั้นคุณจะต้องขายให้ได้อะใช้คำนี้นะขายให้ได้ภายในเวลาอันจำกัด นะครับ อาจจะมีเวลาอยู่แค่นาที2นาทีเนี่ยทำยังไงดี ถ้าเรียบเรียงกันใหม่เนี่ยก็เปรียบได้กับการแนะนำตัวนะแนะนำตัวเรานะครับ ให้ลูกค้าสนใจนะ เดี๋ยวไปดำเนินการซื้อขายอะไรต่อก็ คือค่อยว่ากันนะครับ เพียงแต่ว่าภายใน 2 นาทีแรกอ่ะจะต้อง จับความรู้สึกแล้วก็ทำให้ลูกค้าแบบ อยากที่จะ ไปกับเราต่อนั่นเองนะครับ Elevator Pitch นะ อย่างแรกก็คือดูเรื่องของสถานที่ นะ เรื่องของโอกาสต่างๆ ส่วนใหญ่มักจะเป็นพวก ในลิฟต์ก็ได้นะ หรือว่าพวกงานอีเวนต์งานสัมมนาอย่างเงี้ย เจอ ลูกค้ามุ่งหวังเราจะแนะนำตัวยังไงให้มันโดนแล้วก็ ไปต่อให้ได้นะครับ แค่นี้เองนะ ไปต่อให้ได้นะ อันนี้เอาไปใช้จีบสาวก็ได้นะครับ Elevator Pitch สั้นๆเลยแล้วกัน step แรกครับ แนะนำตัว นะ แนะนำตัวให้คมภายใน1ประโยค นะครับ ง่ายมาก เทคนิคแนะนำตัวคือ 1 ชื่อนะครับ 2 ก็คือคุณทำอะไรตำแหน่งนะครับ 3 ก็คือบริษัทเกี่ยวกับอะไร 4 ก็คือ ความ special ของบริษัท นะเอาแค่นี้เอง เช่น สวัสดีครับ แนะนำตัวผมแพนนะครับ ผมเป็น CEO บริษัท Silver Lake ทำนวัตกรรม AI Influencer เจ้าต้นๆของประเทศไทย เห็นไหมแค่นี้เอง สวัสดีครับ ผมแพน ผมเป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัท XYZ ซึ่งเชี่ยวชาญด้านระบบ Cloud Computing เป็นผู้นำในประเทศไทยมาก แค่นี้ครับ เขาเรียกว่าวรรคเดียวแล้วก็มีครบเลยชื่อคุณตำแหน่งบริษัท แล้วก็ ความเจ๋งนะครับ อะไรที่มัน special นะ อันที่สองครับ นี่คือท่อนสองครับ ง่ายมาก ประโยชน์ที่คนฟังจะได้ โอเคไหม อย่างเช่นผมแบบ บอกว่าผมเป็นแพนนะครับ เป็น sales director ของบริษัท ที่ special มากเรื่องของระบบ IT แบบ B2B ประโยชน์ที่เขาได้เช่น ถ้าเกิดคุณเอกชัย สมมติเอกชัยเพิ่งเจอเนาะ มีอะไรให้ผมช่วยนะครับ เกี่ยวกับการควบคุมทีมขายจัดการทีมขายเนี่ย ผมมีความ special ตรงนี้นะครับ มีความเชี่ยวชาญตรงนี้มาก ยินดีมากที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ฟรีๆครับ แค่นี้เอง นะ เห็นว่าในเนื้อประโยคเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของ การให้คนนั้นได้รับก่อนที่เราจะไปเอาตังค์จากเขาแค่นั้นเองครับ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วย call to action สุดท้ายคือ ปกติ elevator pitch ถ้าเราขาย B2B อ่ะมันคงไม่ได้แบบสามารถปิดได้ณตรงนั้นเลยหรอกใช่ไหมก็ต้องแบบไปต่อด้วยการทำนัดนะครับ เช่น ถ้า next step ขอนามบัตรเพื่อที่จะส่งอีเมลทำนัดได้ไหมครับ อาทิตย์หน้าอยากแวะเข้าไป เนี่ยก็ว่าตรงๆเลย เช่นคืออยากแวะเข้าไปนะครับ ขอไปเจอได้ไหม เชื่อเลยครับว่า elevator pitch ที่ดีอ่ะ เขาก็ยินดีจะแลกนามบัตรกับเราอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญก็คือมันใน next step แน่นอนนะครับ ก็ฝากกันไว้ครับเทคนิค elevator pitch นะครับ จากการแนะนำตัวภายในลิฟต์เวลาสั้นๆนะทำยังไงให้มันจับใจโดนใจลูกค้ามุ่งหวังนะครับ แล้วก็ มี step ในการทำนัดกันต่อได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกูนี่แหละเซลล์ร้อยล้านนะครับ คอนเทนต์ได้ใหม่ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ สวัสดีครับ